สาม
ใช้น้ำใช้ไฟใช้ความคิดนึกถึงทรัพยากรสักนิดก่อนคิดจะสิ้นเปลืองค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคหรือการบริโภคลองนึกดูสิคะว่าหากวันหนึ่งไม่มีน้ำขึ้นมาเราจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรแน่นอนนะคะถ้ามนุษย์หรือสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชไม่มีน้ำขึ้นมาก็คงไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะดังนั้นนะคะเราจึงชวนช่วยกันอนุรักษ์น้ำเอาไว้นะคะโดยเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนค่ะคือในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาอาศัยอยู่ในหอพักนะคะสิ่งที่นักศึกษาสามารถช่วยประหยัดน้ำได้ก็คือค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะคะเราจึงเมื่อเราซักผ้าเราก็ควรที่จะปิดน้ำเพื่อการประหยัดน้ำค่ะค่ะสำหรับน้ำที่ล้นออกมานะคะถึงแม้ว่ามันจะดูน้อยแต่ถ้าทุกคนนะไม่ช่วยกันประหยัดน้ำที่ทุกคนคิดว่ามีมากอยู่บนโลกใบนี้ก็จะหมดไปค่ะดังนั้นนะคะเราจึงชวนช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อโลกของเราค่ะขอบคุณค่ะ